อ่าต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูดวงประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันพฤหัสในเดือนสิงหาคมกันครับผม
ในเดือนสิงหาใช่ไหมวันพฤหัสเนาะ
ใช่ครับวันพฤหัสครับอาจารย์
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเลือกไพ่เศียรร้อยแปดสามใบนะคะ
เรามาดูกันสิว่าคนเกิดวันพฤหัสเนี่ย จะดวงดีเหมือนคนที่เกิดวันอื่น ๆ หรือเปล่านะครับ แอดมินก็ลุ้นนะเนี่ยอาจารย์ <laughs>
<laughs>
ดีไหมอะอาจารย์
ดีดีดีนะดีแต่ว่าอาจจะไม่ปังเท่ากับคนที่เกิดวันอาทิตย์
อุ้ย อ๋อโอเค
อืมนะคะเศียรใบแรกนะคะได้เศียรของเอ่อพระศิวะมหาเทพนะคะ อ่าเรารู้อยู่แล้วนะคะองค์พ่อเป็นเทพผู้ให้และผู้ทำลายล้างในเวลาเดียวกันนะคะอ่านี้เศียรพระพรหมธาดานะคะพระพรหมเนี่ยนะ อยากจะบอกว่าคนทั่วไปไม่รู้นะว่าท่านมีห้าเศียร จริงๆพระพรหมมีห้านะคะแล้วก็โดนพระศิวะเนี่ย
<laughs>
เนี่ยเนี่ยคู่ปรับนะคะโดนพระศิวะพุ่งพุ่งพุ่งตีศูนย์
อุ้ย และได้คู่กันเลย ตีศูนย์
พุ่งตีศูนย์ไปปัก ตัดหัวไปหัวหนึ่ง
สาเหตุเกิดจากเพราะว่าอะไรอะครับอาจารย์
ตัดเศียร คือให้สำนึก ให้สำนึกในการที่แบบว่าชิงดีชิงเด่น
อ๋อ
แก่งแย่งแล้วก็มุสา
อ๋อก็คือเกี่ยวกับ
มีความโลภ
เอ่อ อ๋อ
อ่าคือที่ท่านพุ่งตีศูนย์ไปตัดเศียรของพระพรหมเนี่ย ให้เหลือสี่เศียรเพราะว่าให้สำนึกว่าเอ่อห้ามโกหก อ่าห้ามโกหกห้ามทะเยอทะยานแล้วก็ คือห้ามถือถือตนถือดีแล้วไปไปข่มคนอื่นแล้วไปโกหกแล้วไปมุสาไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พูดเยอะไปพูดเพ้อเจ้อ ก็ตามหลักตามหลักศาสนาพระพุทธศาสนาที่พระพุทธองค์สอนนั่นแหละคล้ายๆกัน
<laughs> เป็นวจีกรรมเลยนะอาจารย์
ใช่ใช่เพราะว่าท่านเถียงกับองค์พระนารายณ์ไง
ครับ
ว่าใครพุ่งขึ้นไปมีศิวลึงอยู่ตรงกลางแล้วก็คือแบบใครไปสุดศิวลึงได้อ่ะ
ครับ
เอ่อคนนั้นแหละเป็นคนที่ให้กำเนิดโลกหรือเป็นใหญ่อะไรทำนองนี้
อ๋อ ก็มีความโลภ
อืม ใช่ตอนนั้นเอ่อพระศิวะก็ยังไม่ปรากฏตัวระหว่างพระพรหมก็จะพูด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 ไม่หยุดแล้วก็มีดอกไม้สวรรค์มาแบบยุพระพรหมนู่นนี่นั่นแล้วก็หูเบาเชื่อไงแล้วสุดท้ายก็ไม่มีใครพุ่งไปจนจนถึงยอดศิวลึงใช่สุดท้ายก็เอ่อองค์พ่อศิวะนี่แหละอืมท่านก็มาปรากฏ
ครับ อ๋อ จนถึง พอศิวะ <laughs> ครับ
อันนี้มันเป็นตำนานนะมันหลายตำนานเชื่อมโยงกันนะคะนี่ก็เล่าเป็นแค่ตำนานเดียวเอ่อสุดท้ายท่านก็เลยพุ่งตีตีศูนย์
ตีศูนย์
อืมตัดไปเพื่อให้สำนึกแล้วพระพรหมท่านก็เลยยอม
ครับ
พอยอมเสร็จแล้วลูกพระพรหมก็คือพระทักษะประชาบดีอ่ะก็เลยเกลียด ก็เลยเกลียดพระศิวะเลยว่าแบบว่ามาตัด
มาตัดเศียรพ่อ
เศียรพ่อฉัน พระประชาทักษะประชาบดีก็เป็นเหมือนเหมือนเหมือนทูตแห่งสวรรค์น่ะ
ครับ
คล้ายๆปกครองเทพปกครองสวรรค์อะไรปกครองโลกอะไรทำนองนี้ก็มีอิทธิฤทธิ์พอสมควรท่านก็เลยแบบว่าจองล้างจองผลาญพระศิวะตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
โอ้
ก็เลยมีเหตุการณ์แบบฆ่าฟันกันแล้วสุดท้าย
ซึ่งถ้าเล่าในคลิปเนี้ยมันจะยาวมาก
ยาวมากเออแล้วถ้า <laughs> แล้วพระทักษะประทาวดีนะก็มีลูกเป็นพระแม่อุมาก็คือเป็นพระสตรีพระสตรีมาเกิดในชาติแรกเป็นลูกของพระทักษะบดีซึ่งถือว่าเป็นหลานพระพรหม
ครับ
อ่าสุดท้ายก็พระทักษะเอพระแม่สตรีก็คือพระแม่อุมามาเกิดนั่นแหละ
พระแม่สตี ครับ
ก็มาได้กับนี่ไงเสร็จ
องค์พ่อศิวะ
อืมพอเสร็จแล้วก็ทักษะประชาบดีไม่ได้ให้เกียรติใช่ไหมพอไม่ให้เกียรติในงานอารตีไฟบูชาไฟอะไรสักอย่างไม่เชิญไม่เชิญพระศิวะเจ้าไง
ครับ ครับ
พระแม่สตรีเลยเผาตัวตาย
โอ้โฮ
เออแบบว่าบันดาลโมโหแล้วก็เผาตัวตายโมโหพ่อตัวเอง
ครับ
ผลแล้วอันเนี้ยที่พระแม่สตรีเผาตัวตายมันก็เลยเป็นในอินเดียเป็นธรรมเนียมในอินเดียว่าถ้าสามีตายทุกคนต้องกระโดดเข้ากองไฟ
จะต้อง ตายตาม
ตายตามเพื่อให้เกียรติสามี
โอ
อ่า
้
แล้วถ้ามุดไม่เผาตัวตายนะญาติพี่น้องก็จะจับกันจับจับจับแล้วก็ถีบลงกองไฟอันนี้เป็นเรื่องจริงนะเพราะว่าอาจารย์ไปที่อินเดียมาก็ก็เอ่อมีพระคุณเจ้าอะนะท่านเป็นไกด์ท่านก็เล่าให้ฟังแล้วแล้วชาวบ้านของอินเดียเราเคยถาม
หือ อ๋อ เล่าให้ฟังใช่ไหมครับ? ครับ
เขาก็บอกโดนแบบนั้นจริงๆนะคะปู่ย่าตายายของคนบางคนยังยังมีโดนอ่ะโดนที่แบบว่าตายแล้วเขาก็ต้องเอาภรรยาโยนเข้ากองไฟไปเลย
ครับ
ตายทั้งเป็นเลยนะแล้วจนตอนหลังอังกฤษไปครอบครองใช่ไหมอังกฤษก็บอกว่าประเพณีนี้มันป่าเถื่อนเขาก็เลย
โอ้โฮ อาก็ให้เลิกใช่ไหมครับ?
เออเขาก็เลยให้เลิกอืมแต่ว่ามันก็ยังมีแอบแอบทำสืบสืบต่อกันมาในคนที่แบบว่า
อืมเราก็อาจจะไม่รู้ว่าใน ใน
คือโลกโลก
ในส่วนไหน อืม ที่ยังมีวิถีแบบนี้อยู่
เออ มีมีมันมีอยู่แต่ว่าตอนนี้จางก็คิดว่าไอการกระโดดเข้ากองไฟมันก็น้อยน้อยลงแล้วนะแต่ว่า
ครับ
มันยังมีอยู่นะคะเอ่อถ้ามุดผู้หญิงคนไหนไม่ยอมกระโดดเข้ากองไฟตามนะก็ญาติพี่น้องไงก็ช่วยจับจะหนีไปไหนก็ต้องจับเพราะว่ามันเป็นความเชื่อของชาวฮินดูตอนนั้น
ช่วยกันจับอืม ชาวอิน อืม
เอ่อก็สงสารผู้หญิงนะที่เป็นแบบนี้ไงเออนะมันมันมันเป็นตำนานต่อเนื่องนะคะที่เล่าให้ฟังนี้นะมันเยอะมากถ้าเล่ามันก็จะมีอีกเรื่อยๆนะทีนี้เรามาดูของคนที่เกิดวันพฤหัสนะมาดูคำทำนายของอาจารย์ดีกว่าอ่ะคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะงานที่คุณทำนะคะก็จะได้เงินเข้ามานะพูดถึงเรื่องการเงินนะคะช่วงนี้คนเกิดวันพฤหัสจะเอ่อแฮปปี้นิดนึงนะคะมีความสุขกับครอบครัวแล้วก็ดูเหมือนอะไรอะไรจะลงตัวหลายๆอย่างนะคะแต่ก็มีคนวันพฤหัสบางคนที่
ใช่
เอ่อมีในส่วนของเรื่องที่ติดค้างเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าเอ่อไปติดสินบาทสินบนอะไรหรือว่าทำผิดกับครูบาอาจารย์มาบ้าง ด้วยเอ่อวจีกรรมมโนกรรมกายกรรมนะคะก็ให้เอ่อ ไปถอนคำสาบานนะคะหรือไปทำอะไรหลายๆอย่างหรือว่าขอขมาครูบาอาจารย์ที่เคยได้ล่วงเกินไว้นะจะมีนะมีมีเกิดขึ้นในในบางคนไม่ได้หมายถึงว่าคนทุกวันพฤหัสจะเป็นอย่างนี้นะคะมีในบางดวงชะตา
อ๋อ อ๋อ เป็นโดยรวมนะครับ
อืมใช่อันนี้ดูโดยรวมนะคะแล้วคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยเรื่องของการเงินก็มีเข้ามานะคะเหมือน happy ดีเหมือนอย่างที่บอกนะคะการเงิน cash flow cash flow ของคุณก็คือจะคล่องตัวมากขึ้นนะคะแต่ให้ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนะเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่างนะคะที่สุรุ่ยสุร่ายเนี่ยให้หยุดเพราะว่าบางทีมันมันเงินมันเข้ามาเยอะเราอยากได้นะอันนี้อยากให้เป็นรางวัล ของขวัญแก่ตัวเองนะที่แบบว่าทำงานเหนื่อยหรืออะไรแบบนี้ ก็มีได้นะคะแต่ว่าอย่าใช้จ่ายเยอะนะเพราะว่าคุณได้เศียรพระศิวะนะคะบางทีใช้จ่ายเงินเกินออกไปมากนะคะเดี๋ยวเงินมันพร่องแล้วมันจะเกิดความเครียดแต่ถามว่าหาเงินได้ไหมงานดีเงินดีไหมเงินเข้ามาเรื่อยๆงานก็คือจะฟูขึ้นขยายกิจการขึ้นแล้วก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นนะแล้วก็ค่อยๆแบบเขาเรียก
สาธุครับ
up level ทางด้านการเงินเนาะมันจะมีอะไรที่มันแบบแปลกใหม่เข้ามาใช่ใช่แล้วก็
อ๋อ ค่อยๆขยับขึ้นใช่ไหมครับ
เอ่อคุณก็จะได้ไปท่องเที่ยวทางสายบุญน่ะหรือว่าทำงานเกี่ยวกับทางสายบุญนะคะนะเนี่ยนะคะ เนี่ยแล้วก็มันดีอะค่ะคนเกิดวันพฤหัสดีมากเลยนะคะนะ
อืมแอดมินก็เกิดวันพฤหัสเนี่ยแหละอาจารย์
เออ ได้เที่ยวได้ทำบุญนะคะคู่กันนะได้เที่ยวได้ทำบุญคู่กันแล้วก็ ในครอบครัวก็ดูเหมือนลงตัวแล้วก็ยังไปได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะยังไม่มีเรื่องที่ให้คนวันพฤหัสปวดหัวนะส่วนเรื่องโชคลาภของคนวันพฤหัสก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะ
โอ้ สาธุครับอาจารย์
เอ่อมีทั้งโชคลาภทางด้านการเงินการงาน
อืมแจ่มเลย
และเพื่อนฝูงนำงานมาให้อ่า
บุฟเฟ่สายแซลมอนเปิดใหม่ย่านอุดมสุข ห้าสิบแปด ราคาเริ่มต้นเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อท่าน แต่ถ้าอยากทานแซลมอนซาซิมิแบบไม่อั้น แนะนำแบบ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ทานได้ไม่อั้น หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที ทานกันให้พุงแตกกันไปเลยครับ แถมตอนนี้ยังมีโปรโมชั่น เช็คอิน โพสแชร์ แถมฟรีชาเขียวแบบไม่อั้น ใครสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจโทมิโกะซูชิกันนะครับ